Top News เนี่ยยังเกาะติดนั่นก็คือการจัดหาเอกชนมาบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกมูลค่ากว่า 25,000 ล้าน วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมครับศาลปกครองเนี่ยสั่งให้กรมธนารักษ์ยื่นข้อมูล ภายในวันที่ 7 กรกฎาคม ก่อนพิพากษา กรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงมากนะฮะและจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เซ็นกับเอกชนที่เสนอผลตอบแทนสูงสุดเพราะถูกท้วงติงแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ โดยรัฐมนตรีคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ ตั้งคุณวิจักรอภิรักษ์นันชัยผู้ตรวจราชการคลังเนี่ยเป็นประธาน แล้ว ตรวจสอบไปรอบหนึ่งมีรายงานมาแล้ว รัฐมนตรีคลังตรวจรายงานแล้วสั่งให้สอบเพิ่มเพราะยังมีประเด็นอื่นๆนะ แล้วศาลปกครองเนี่ยเคยมีความเห็นผ่านหนังสือเมื่อ 9 มีนา ระบุชัดว่ากรณีนี้หากคัดเลือกเอกชนเข้าทำสัญญา จนมีการลงนามย่อมทำให้ผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นผู้ยื่นข้อเสนอในการประกวดราคาครั้งแรกเนี่ยได้รับความเสียหาย เพราะว่ากฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างในระบุเอาไว้ ว่าการฟ้องคดีไม่กระทบกับการจัดซื้อจัดจ้างที่ลงนามไปแล้ว มันจึงเสี่ยงเรื่องค่าโง่ไง
ค่ะ
นะทีนี้โครงการนี้เนี่ย TOPNEWS เนี่ยได้ตรวจสอบไปที่ท่านอธิบดีประภาสคงเอียด เปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรอคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากที่ไปสอบเพิ่ม ถ้าตรวจสอบรอบนี้แล้วไม่มีอะไรติดขัดธนารักษ์ก็พร้อมจะเดินหน้าลงนามแต่ต้องรอคำสั่งการของท่านรัฐมนตรีคลังก่อนคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ ต้องรอตรงนี้ก่อนที่สำคัญนะส่วนกระบวนการในศาลปกครอง อธิบดีกรมธนารักษ์บอกว่าทุกอย่างก็เดินไปตามปกติ ธนารักษ์ยื่นข้อมูลประกอบการวินิจฉัยศาลปกครองก็ไต่สวนไป ศาลปกครองไม่มีการสอบข้อมูลเพิ่มเติม ให้ทุกอย่างไปหมดแล้วอยู่ระหว่างรอการอ่านคำตัดสินเนี่ย แต่ทีมข่าว TOPNEWS เนี่ยทราบข้อมูลมาว่าศาลปกครองได้สั่งให้ผู้ถูกร้อง หรือคณะกรรมการคัดเลือกเอกชนนั่นแหละ นำส่งข้อมูลเกี่ยวกับการประมูลพร้อมกำหนดให้ยื่นข้อมูลดังกล่าว ภายในวันที่ 7 กรกฎาคม เป็นวันสุดท้าย
ค่ะ
หลังจากนั้นศาลก็จะพิจารณา ถ้าข้อมูลครบถ้วน ก็สามารถมีคำพิพากษาได้ภายในเดือนกรกฎาคม แต่ตอนนี้ต้องรอดูว่าศาลท่านเนี่ยได้รับข้อมูลครบถ้วนหรือยัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย ศาลท่านใช้วิธีพิจารณาโดยเร่งด่วนไง ก็ไม่ช้านะ
อืม ค่ะ
ถ้าจะรอศาลตัดสินเนี่ย ดีกว่าไปเสี่ยงค่าโง่
ค่ะ
นะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งโครงการจัดการน้ำในภาคตะวันออกแล้วถ้ามีความเสียหายเนี่ยจะกระทบหมดเลย EEC ที่ท่านนายกบอกว่าลงทุนมหาศาลเนี่ยเพราะทุกกิจการใช้น้ำทั้งนั้นนะพักกันก่อนครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดคดีต่างๆรวมถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องช่วงหน้า